ผมชื่อ John ครับ ผมเป็นชาวไร้ แต่ตอนนี้เนี่ยผมอยากเป็นอัศวิน แต่มันที่นี่ที่ไหนเนี่ยไม่รู้จัก โอ้ย เมื่อยก็เมื่อย หิวก็หิว ไปหาอะไรกินดีกว่า อยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด อร่อย บัก John
สวัสดีลูก
หลวงพ่อครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปทางไหนครับ
อย่าไปเลยร้านนั่นน่ะรู้ไหมลูกว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่มีอันตรายถึงชีวิตนะอย่าไปเลยพ่อพ่อไปกินทีไรนะคอแห้งทุกทีซดน้ำซุปเนี่ยจนหมดถ้วยเลยลูกเอ้ยโอ้ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เราท้องแตกตายได้เลยนะลูก
โอ้ยกินแฮวก็ได้ โปรดติดตาม John ตอนต่อไป